สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ยอดนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่
ครับครับส
สวัสดีครับผม
ะ
วัสดีครับ คุณนิวแล้วก็คุณน้องทั้งสองท่านนะครับ
ครับผมวันนี้ก็มาขอแนวทางของอาจารย์ยอดหรือว่าลุงยอดเนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาโอ้ยย้ำคักย้ำหนาเนาะพ่อเนาะ60เนาะ
ครับผมก็ว่างั้นแหละ
60 60
60 60ไม่เอาขึ้นเอาลงมั่นใจว่ายังไงต้อง60แน่นอน
60คักๆเนาะพ่อเนาะ
ครับดันมา50จนได้ผิดหวังกัน
เห็นว่าพ่อไปซื้อลอตเตอรี่มาเยอะเลยใช่ไหมพ่อ60เนี่ย
ครับประมาณ3ใบครับก็
โอ
ไม่
้
มีเงินเนาะเอามา3ใบ60อย่างเดียว
ก็คือว่าในสูตรมันมี5กับ6แล้วก็มี0ถูกไหมพ่อ
ครับ ครับแต่ว่ามั่นใจว่ากำลังวัน6มันมาวันศุกร์มี6ที่ไหนได้
อืม
ก็ผิดหวังเราว่าลงแต้มเดียว
อืมครับแต่ว่าในสูตรมันมี50กับ60ถูกไหมพ่อ
ครับแต่ว่าเลขวิ่งก็เข้าให้อยู่วิ่ง8บนก็มาจริงๆ
อืมครับวิ่งล่างศูนย์ป่ะพ่อ
ครับ
ก็คือในสูตรมันมี50กับ60แต่ว่าคุณพ่อเลือกจับ60ไม่ได้เลือกจับ50
ครับ
อืม
ถ้าจับ50ก็สมหวังกันทั่วหน้าแหละ
เออครับผมไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ยก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ก็ ครับก็ต้องขออภัยแล้วทุกวันนี้ FC ก็คงจะรู้แหละเพราะว่า
ถูก
หวยทุกวันนี้ มันรู้สึกว่าคนทำปวดหัวคนซื้อก็ย่ำแย่ละ
เออถูกยากนะพ่อเนาะ
ครับถูกยาก
อืม
ใจอยากจะให้ถูกทุกงวด3ตัวตรงๆแต่ว่ามันสู้เขาไม่ได้
อา ครับก็คือว่า5มันมาทั้งบนทั้งล่างนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ
52 50
ครับเขาเป็นคนออกเราเป็นคนทำเนาะ
อืมครับ
<laughs> ยังไงก็ต้อง
เออ
ถ้าบุญไม่ถึงจริงๆนี่อาจจะยากหน่อยแหละถ้า
ครับผม
ดวงไม่
ครับ
ถึงจริงๆ
สังเกตนี้เลขดังนี้ไม่มีมาให้เห็นสักตัวเลยนะพ่อเนาะ
ครับเลขดังทุกอาจารย์ที่ว่ามาก็ไม่มีเลยดับหมดเลยเงียบหมดเลย
อืม ครับ ไม่เป็นไรพ่องั้นงวดนี้เอาใหม่นะพ่อเนาะ
ว่า ครับก็ต้องแก้มือใหม่ ก็ไม่เป็นไรครับงวดหน้ายังรออยู่ก็ FC ก็
ครับ
ทำใจเอาไว้ ต้องมีวันของเราสักวันหนึ่ง
ครับผม ก็คือ
อย่าไปท้ออย่าไปท้อแท้ใจ
ครับ ครับก็คืออาจารย์ยอดนี่ก็คือหลังจากที่เลขมันผิดหรือว่ามันหลุดมานี่ก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะพ่อเนาะ
ครับก็พยายามไปป่าค้นหาไอ้สูตรที่ว่า
ปรับ เอ่อ
อันไหนที่ว่ามันจะพอเข้าจะเดินตรงไหนอะไรตรงไหนก็พยายาม วิเคราะห์พยายาม
อืม
ไปป่าแบบหาไอ้ตรงไหนที่ว่าพอได้พอดีพอเข้า
ก็หาอันที่มันแม่นๆแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับพอที่ว่ามันเข้ามาแม่นๆให้ FC ได้มีโชคมีลาภด้วยกันทุกคนนั่นแหละ
อืมครับผม
แต่งวดนี้ก็ไม่แน่ ก็อาจจะมีเฮแหละอาจจะไม่พลาดก็ไม่แน่
อ๋อ ครับผมก็รู้สึกว่าจะออกอยู่กองสลากเหมือนเดิมงวดนี้
ครับ
ออกอยู่กองสลากเหมือนเดิมนะครับงวดนี้เนาะ
ครับ
นะครับแล้วหลังจากที่เลขออกมาก็คือคุณพ่อคำนวณไว้แล้วถูกไหมพ่อ
ครับคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ มั่นใจนักหนานะพ่อเนาะ60 60
ผมก็ย้ำตัวเดียวนั่นแหละ 60ตัวเดียว
เออ 60 60
ไม่น่าจะพลาดได้แต่ว่างวดนี้ก็ไม่ทิ้ง
ครับผม หรือว่า60
อยู่ในสูตรอีกเหมือนเดิม
โอ้60มีอีกงวดนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับแต่อันนั้นอยู่ในสูตรด้วยแต่ฝันได้ด้วยถึงในย้ำนักหนา
60นั่นแหละพ่อ
ครับแต่งวดนี้
อืม
ก็ ดูวันดูอะไรที่ว่าออกแล้ว ก็มี
ครับ
ออกวันเสาร์นะครับงวดนี้
ออกวันเสาร์อื
ครับ มี 7 กับ
ม
5กำลังวันนะครับ
อ๋อ อ๋อในกำลังวันมี7กับ5
ครับผมก็มี7ให้มี5ให้แต่ไม่ได้ประกอบ หลายคู่
อืมครับครับพ่อ
แบบว่า
อ๋อก็คืออัน หก ในสูตรคุณพ่อก็คือมันมี60กับ50แต่ว่าเราเลือกเอา50มาลงเอ้ยเราเลือกเอา60มาลง
ครับ
มันออก50หรือว่ามันหลุดมันดังหรือเปล่าพ่อ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
60มันดังไหมพ่อ
60นี่ก็ดังมากเหมือนกันไม่รู้มาแต่ไหน
อ๋อ
กับได้ยินเขาว่านั้นแล้วก็83เลยเขาว่าดังมาก
อ๋อ
อย่างนี้นะ
เออ
ก็เลย
มันดังหรือเปล่าเนาะมันก็เลยออกไม่ออกนะครับ
เลขดังก็เลยไม่มา
อ๋อเนาะก็มี
ทุกวันนี้นานๆจะมาทีนะถ้าเลขดัง
ส่วนใหญ่นี่เลขดังไม่ค่อยออกเนาะพ่อเนาะ
ครับไม่ค่อยออกหรอก
อืม28
โดยมากมีแต่คนมองข้ามเนี่ยผ่านไปนั่นนะมันจะมาตัวนั้นเลย
ครับ แล้วก็28ก็ไม่ออกนะพ่อเนาะ
ครับ28ก็ไม่ออกเลยดี
28 ตรงอยู่ข้ามโคกกันเลย
ครับ
นะครับ82เนาะเป็น852งี้เนาะพ่อเนาะ
ครับเขาข้ามให้
อืม
ไม่ว่าจะให้มันมาตรงๆก็มันก็น่าเกลียดเกินไป
ครับผมเพราะ82นี่ดังมากเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ82 28ได้ดังมากก็เลย
อืม
ให้ไปอยู่เป็นหลักร้อย
ครับ แล้วงวดนี้เป็นไงพ่อเลขออกวันเสาร์มี5กับ7ใช่ไหมพ่อ
ครับมี5 กับ 7มี6ด้วย มัน3ตัวนี้มัน3ตัวนี้มีสิทธิ์ แข่งกันมาแซงกันมาทุกตัว
อ๋อ
ก็เลยผมก็ว่า6ก็มีค่าเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเอาจับให้ทั้ง6ทั้ง7ทั้ง5แต่5นี้ให้อยู่เป็นหลักร้อย
ครับพ่องวดนี้เด่นเด่นบนเด่นล่างตัวไหนพ่อ
เด่นบน6ครับ
ครับ
ก็เด่นล่าง4ครับ
ครับผม
ก็เด่น เลขวิ่งนะครับวิ่งบน6วิ่งล่าง4เอา3ตัวไปเลยเนาะ
ครับ ครับผม
ครับเอาทั้ง3ทั้ง2ไปเลยแต่ยังไม่เน้นให้นะครับ
ครับผม
เพราะว่ารอใกล้ๆวันออก ครับสำหรับชุด3ตัวที่จับให้นะครับมี260
ครับ
แล้วก็567
ค่ะ
ทับเบิลก็จัดให้คือ822 ครับ
822 อืม
อันนี้แต่ยังไม่เน้นใกล้ๆจะออกก่อน
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ คือ2ตัวให้กลับตัวด้วยซื้อได้ทั้งบนและล่าง
อืมครับ
ให้ FC เอาไปพิจารณาเลือกลอตเตอรี่เอา
ครับ
คือว่า ให้60 67
อืมครับ
แล้วก็22
ครับ
61ครับแล้วก็
94
ค่ะ
94ครับ
อืมครับผม
มีแค่นั้นแหละงวดนี้ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
ครับก็มี
ในสูตรก็มี60ใช่ไหมพ่อ
ครับในสูตรมี60 61ตัวเน้น
มันยังอยู่ใช่ไหมพ่อ 60
ยังอยู่ครับแต่ว่า ถ้ามา7ก็จะเป็น67
อืม
ถ้า5 มาก็จะเป็นหลักร้อยอย่างงวดที่แล้วผมก็
ครับผม
ให้วิ่ง 8 8บนก็ทำไม่บนก็ล่างก็
ครับ อ๋อ
แต่อยู่ก็ แต่ไม่ได้บอกว่าอยู่หลักไหนแต่ว่าก็มา
เออครับแต่ว่ามันมาบนนะพ่อเนาะเป็นเลขวิ่ง
ขับมาบน
อืม
ครับก็ งวดนี้ก็ มีให้แค่นี้แหละคือว่า
ครับผม
จะให้เยอะไปก็ว่าเยอะไปแล้วแต่ FC จะไปพิจารณาดู
ครับก็คือพ่อนี่พยายามให้เลขมันน้อยๆถูกไหมพ่อ
ครับพยายาม ให้เลขมันลดเหลืออยู่น้อยๆเพราะว่าเห็นใจ
เออ
FC บางท่านก็งบน้อย
เออครับ
ครับบางท่านก็งบเยอะก็ดีไปอย่างหนึ่งแต่งบน้อยก็อยากจะเอาก็มันเอาไม่ได้คือมันเยอะไป
แต่ว่า ครับ ครับผมแต่ก็จะเอาเม็ดเดียวให้มันถูกเลยมันก็ยากนะพ่อเนาะ
ครับมันก็ยากเหมือนกัน
เออครับ
ผมก็บอก FC บางท่านถามว่า อยากได้เม็ดเดียวผมว่าเม็ดเดียวนี่บอกได้ถ้าออกเสร็จแล้วถ้าก่อนออกนะบอกไม่ถูกแน่นอน
เออครับ
ไม่มีใครบอกถูกหรอก
ครับ
ก็
แต่ว่าเลขที่พ่อให้มาทุกวันนี้นี่มันก็น้อยกว่าเมื่อก่อนนะพ่อ
ครับน้อยกว่า
เนาะเพราะว่ามันก็มีเลข3ตัวเนี่ย
ครับสามหาง
3ตัว 3หางแล้วก็2ตัวอีก2หาง
ครับ
นะครับ
สอง ครับ2 3 4 5 5หางแต่ว่าก็
ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปพิจารณาเอานะครับลองตัดดูนะครับ
ครับ แต่วันนั้นก็จะมีตัวเน้นให้
อืมครับ
ตัวสำคัญ
ครับผม แล้วตัดออกอีกได้ไหมพ่อในสูตรที่ให้มาแต่เนี้ยครับ
ก็แล้วแต่ FC จะถ้า ไม่ซื้อทั้งหมดซื้อเลือกซื้อก็ได้
อ๋อ
ครับแต่ผมจะให้ไปดูเอาว่า ก็ถ้าจะตัดก็ยังเสียดายอยู่รักพี่เสียดายน้องเพราะว่ามัน
อืมถ้าตัดออกก็ไม่ได้นะพ่อเนาะ
ขับตัดออกไม่ได้เพราะมันอยู่ในสูตรทั้งหมด
อืมครับ
บางทีก็มาตัวตัดก็เสียดายอีก
อืม เออสมมติเราไปตัดออกแล้วมันออกมาตรงๆอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละก็ให้ไปตามสูตรอย่างนั้นแหละก็คงไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ครับ ครับพ่อ อืม64เนาะเลขวิ่งเลขบน6เลขล่าง4
ครับ
นะครับ อืมแล้วคิดว่าเปอร์เซ็นต์เลขออกวันเสาร์เนาะพ่อใช่ไหมพ่องวดนี้เลขออกวันเสาร์ เบิ้ลไหมพ่อมันจะเบิ้ลไหมพ่อ
ครับ เบิ้ลนี่ถ้าเบิ้ลจะเป็น22
มีเบิ้ลอื่นไหมพ่อนอกจาก 22
ครับตามสูตรถ้าเบิ้ลมี22ถ้าไม่22ก็55
อืม
ครับมีอย่างนั้นแหละแต่ผมไม่ได้ลงให้
ไม่ 22 ครับผม
55
อืมก็คือในสูตรมันมีถ้าเบิ้ลก็มี22กับ55
ครับ
แต่ว่าเราเลือกลง822นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
มีแค่นั้นเลยครับ
ครับ22
มีตัวไหนบ้างนะคะพ่อสามตัว
สามตัวก็มี260ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็567
ครับ
ครับแล้วก็822 3ตัวให้3หาง
ครับ
ค่ะ
แต่ยังไม่เน้นมาตัวไหนตัวหนึ่ง
ค่ะ
อืมครับครับพ่อ
แล้วก็ส่วน2ตัวก็ 60 67แล้วก็22
ครับ
61
ค่ะ
อืมครับ
ครับแล้วก็94
ครับ
ครับก็มีแค่นั้นแหละครับคือว่าวันนั้นจะเน้นให้วันสุดท้าย
ครับ
โค้งสุดท้าย เพื่อว่า อาจจะมีความฝันเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งก็จะไม่แน่พร้อมไปเลย
ค่ะ
อืมครับ
ตอนนี้ยังไม่ฝันใช่ไหมคะ
ครับยังไม่ฝันครับแต่ฝันชุดต่อไปนี่จะเอาขึ้นลงให้
ครับ
ครับเพราะว่ามันมีบทเรียนแล้วเราต้องจำ
ก็ อ
อืมื
มแล้วก็มั่น
ของความฝันพ่อ60บ่
ครับ
เออ60 มันก็อืม
60 เนาะ
ครับ
มันลง50นะ
มัน
นั่นแหละ
คะ
เป็น
ได้ยินตายายบอกว่าพูดกันว่า60
เออ
660ผมก็ว่ามั่นใจอยู่มากที่สุดเลยว่าในใจว่า
เออ เขาบอกผีบอกหนคนบอกขึ้นนะบอกพ่อ
อืม
ครับอาจจะเป็น
มันก็ลงตัว 150ไง
ครับ
คุณพ่อเอาไปขึ้นอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้ลง
เออ
670
เออ
แต่ว่าไม่ได้ลง650จั่งซี้เนาะ
760เรื่องมันทีนี้
เออ
ดันมาลง
บ่ได้ลง
ไม่นึกว่ามันเราเดินข้างล่างเนาะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยนึกว่าแต่มันไม่มาอย่างนั้นก็มา
เขาบอกผีบอกหนคนบอกขึ้นเนี่ยพ่อ
ครับโอ้เสียดาย
เออเราไม่ได้เอาลงเนาะเราเอาขึ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับก็ เอาขึ้นหลักร้อยตัวเดียวครับถ้าเอาขึ้นเอาลงก็โอ้โหคงจะได้รับกันทั่วหน้าแหละ
อืม อืม ครับ แล้วเรื่องมีดชนะก็คืองวดก่อนนี้เราไม่ได้แกว่งนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็เลยว่างวดนี้ FC นี่คิดเห็นว่าไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละแล้วก็
ความจริงจะแกว่งอยู่
ครับจะแปลงให้
ครับครับผม
แล้วก็บอกทางคุณนิวและคุณน้องถ้ายังไงก็ ให้แปลงก็จะแปลงให้
จะได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ ไม่ต่อไปก็จะไม่ทำแบบว่าแปลงเองเขาจะอาจจะไม่เชื่อ
ครับ
เขาแปลงให้เขาดูกันทั่วโลกเลยว่า มันแปลงจริงเดินจริงตัวไหนตัวไหน
ครับผม ครับผม ครับ
เขาจะได้รู้
ก็ ครับก็มี FC เขาคอมเมนต์กันอยู่นะพ่อว่าจะไปถ่ายมีดสนักวันไหนก็คืองวดก่อนเราไม่ได้ถ่ายนะพ่อเนาะ
ครับ
เราได้เลขฝันแล้วก็เราได้เลขลับอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
เราไม่ได้เลข
แต่
แกว่งนะครับ
ครับแต่เลขลับก็เกือบเหมือนกันนะให้53ออก52
อ๋อหวิดไปหวิดมานะพ่อเนาะ
ครับ
ให้ 53เออให้ 53เม็ดเดียวออก
53เม็ดเดียวนะคะ
ครับ
52
นั่นแหละแล้วผมก็บอกว่าถ้าเอาหลักร้อยใส่ก็เอา5เอา0ไปใส่พอดีถ้า
ครับ
FC เอาไปใส่กลับตัวก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยก็ได้ล่างเนี่ย
อืมครับ
5005นะแต่ว่า
ครับ เสียดายไม่ได้เขียนลงนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือคุณพ่อบอกอยู่เอาศูนย์ไปใส่เป็น053อย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับถ้ากลับไปก็ แยกตัวซื้อก็เข้าแน่นอน
อืมครับเลขลับพ่อมันเม็ดเดียวด้วยพ่อแต่ว่าเสียดายเราก็ลงไปแต่ 53ตัวเดียวนะครับ
ครับนั่นแหละ ครับ ครับ
ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมว่างวดนี้เราลุ้นกันใหม่
ครับลุ้นกันใหม่รอดูวันที่16สิงหานี่ก็ คงจะมาให้เห็น หน้าอย่างแน่นอนแหละไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งจะได้
ครับผม ครับ
แต่ FC บางท่านก็ชอบตัววิ่งขอแต่ตัววิ่งก็ไม่ผิดหวังเท่าไหร่
อื
ก็ได้ทุกงวดแหละ
มครับโอ้แต่ว่าเลขพ่อนี่หวิดไปหวิดมาทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวนี่หลายงวดเลยนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละผมก็เสียดาย แบบว่า เสียดายไม่ลืมอย่างนี้เถอะ
อืมบิดอย่างละแต้มอย่างละแต้มอย่างนี้นะพ่อเนาะ
นั่นแหละ ครับถ้าผิดไกลผมไม่เสียใจหรอก
อืม
<laughs> ออกซื้อ60ให้60ออก50โอ้มันเสียดาย
ครับ อืมบิดอย่างละแต้มเนาะ
ครับอย่างละแต้ม
ให้ 53ออก52ให้ 60ออก 050อืมนะครับแล้วเจ้าของเลขลับเขาว่ายังไงบ้างพ่องวดนี้
ครับนั่นแหละทั้งบนทั้งล่างเลย เขายังไม่ติดต่อมาเลยเขาดูก่อน
เขาถูกไหมครับที่ว่าคุณพ่อให้อัน053เนี่ยนะเขาได้ไปตัดซื้อไหมพ่อ
คือ เขาไม่ได้ตัดซื้อให้เหมือนกันเลย
อ๋อแต่คุณพ่อพูดว่าถ้าอยากได้3ตัวให้เอา0ใส่อย่างงี้นะพ่อเนาะ
ครับ
เออ
ก็เลย เขาก็ เจ้าของเขาก็ว่า อย่างนั้นเลยเอาตามที่ผมพูดเลย
เออๆครับผม
ทีนี้มันก็มาก็ไม่สมหวังอยู่เหมือนเดิม
ครับผมอ๋อไม่เป็นไรงวดนี้เดี๋ยวตามใหม่นะพ่อเนาะเลขลับ
ครับ
นะครับเพราะว่าเลขมันไม่หลายตัวมันก็โอเคอยู่นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละมันก็น่าติดตามอยู่
เออเลขมันตัวเดียว
ถ้า ขับตัวเดียวถ้าถูกก็คุ้ม
ครับ
ถ้าไม่ถูกก็มันก็ไม่เสียเยอะตัวเดียว
ครับผมนั่นแหละที่ FC ต้องการตัวเดียวเด็ดๆไปเลยก็เลขลับนี่นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละเลขลับเดี๋ยวต้องมีให้อีกงวดนี้
เออ ครับ
FC รอติดตามกดไลค์กดแชร์รอดูเพราะว่ายังไงก็ต้องได้มาแน่นอนต
ครับผม
ัวเดียวก็น่าสนใจอยู่
ครับ ก็คืองวดนี้อาจจะลงเป็นเลขลับแล้วก็มีดนาคนะพ่อเนาะในรอบต่อๆไป
ครับอย่างนั้นแหละครับแต่ส่วนคำนวณก็ให้แค่นี้แหละครับ
ครับ
<coughs> ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มียกเลิก FC มั่นใจได้เลย
ครับผม
ผมไม่เคย เปลี่ยนแปลงหรือว่า ตลบหน้าตลบหลังให้แล้วให้เลย
ครับก็คือคุณพ่อให้ตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะพ่อเนาะ <chuckles>
ครับซื้อตัวนั้นแหละแล้วก็ได้ว่าอะไรพูดจริงให้จริงแต่ว่าไอ้เรื่องผิดถูกนี้เราก็ไม่รู้ให้ด้วยความเต็มใจ
อืม ครับก็คือ ครับก็คือถ้า
แล้วก็
FC ผิดคุณพ่อก็ผิดเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับผมก็ผิดเหมือนกัน
<chuckles> หลุดเหมือนกัน
ถ้าผมถูก FC ก็ถูก
เออครับ
แต่ผมไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่างบไม่มี
อืมก็คือซื้อแค่60เมื่อกี้นะพ่อเนาะ
<laughs> ครับซื้อแต่แค่60เมื่อกี้3ใบก็ไม่เข้าเสียดาย
เออครับถ้าถูกนี้ได้ตั้ง6,000นะพ่อเนาะ
ครับ
ใบละ2,000 6,000
ครับ
นะครับ
แล้วก็เลขหน้าก็ผิดแต้มเดียวด้วย
เออ
ของผมเลขหน้า143ของเขาออก142โอ้วุดวิดทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อืม ครับผม
ก็น่าเสียดาย
ครับครับไปยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์ยอดมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นสูตรคำนวณของอาจารย์ยอดนะครับแนวทางประจำงวดวันที่16นะครับผมเมษายนเนาะ68นะครับพ.ศ. 2568นะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับมีโชคมีลาภกับคุณพ่อนะครับผม ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ